วันนี้ผมก็จะมาบอก trick ที่จะทำให้เราเล่นรูบิกเร็วขึ้น 2 เท่านะทุกคน เริ่มแรกเลยคือการดูล่วงหน้า คือการดูล่วงหน้าสมมุติถ้าผมเป็นแบบนี้ถ้าผมบิดตามที่ผมใช้สูตรมันจะเป็นยังไงแบบอย่างนี้มันจะเสร็จไหมมันจะต้องทำยังไงต่อเนี่ย จะมาเริ่มดูเลยจะทำให้ดูเลยนะทุกคน ก่อนอื่น ที่ผมจะไปบอกอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้าเกิดผู้ติดตามผมครบ 100 ผมจะซื้อรูบิกเมกามินกับรูบิกแกนมาสเตอร์โกมารีวิวเย้ คือตอนนี้คือการดูล่วงหน้านะ เนี่ยสมมติมันเป็นยังไงผมจะเริ่มบิดเลยนะ อย่างที่สองก็คือการ ใช้ finger trick finger trick ก็คือแบบความถนัดที่เราบิด ครับ คือความถนัดที่เราบิด อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมก็ทำช่องมา 3 เดือนแล้วแต่ไม่มี ผู้ติดตามไม่ครบ100สักทีผมจะเริ่มท้อนะทุกคน ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เย้โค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 เค